สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาถึงเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ให้ทางด้านหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำร่าต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นทางด้านแสนเก่ง หมอบอมเถินลำปางต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ทางด้านเสือบอลบูมเด็กเซียนต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยหก ปอนด์คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านดาวจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจ สมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้น ต่อยในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์ให้ทางด้านหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำร่าฝ่ายแดงเป็นทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นอายุ สิบเก้า ปีเป็นมวยมาจากอำเภอกุขันจังหวัดศรีสะเกษ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโชควิทยาทางด้าน วี ไอ พี นะครับเป็นมวยถนัดขวาบู๊สู้ดุดันเดินเปิดเกมเตะนำต่อยนำแล้วล็อกคอตีเข่าเข้าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงเดินเปิดเกมตลอดห้ายกเป็นมวยที่หัวจิตใจสู้ดีมากมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเสือบอลบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายมวยทางด้านหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำร่าหรือทางด้านหยกเพชรวอสุขสันต์อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นมวยมาจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรทางด้านหยกเพชรเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในดีอาวุธออกได้หนักแรงหมัดศอกออกได้รุนแรงเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านแสงเพชรลูกท่าเตียนยิมที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่หนึ่งทางด้านแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทบู๊บ้าดีเดือดหัวจิตหัวใจสู้ดีมากมาสอออกด้วยรุนแรง วงในเข่าเดินเปิดเกมขยันออกวุธขยัน แทงเข่าปั้มรัดมัดตีไปเรื่อยแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนแล้วไปปลายมั่นคง ก็ทางด้านนักชกมุมแดง วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้น ถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธออกได้หลากหลายออกได้หนักแรงเตะหนักต่อยแรงมีลูกตวัดเตะก้านคอเป็นทีเด็ด และได้เปรียบน้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์แต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเป็นรองนิดหน่อยก็ทางด้านน้ำฝ่ายน้ำเงิน โยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำราบส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านมวยบู๊สู้ดุดันบ้าดีเดือดอย่างทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้น ถ้าสมาชิกชอบทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับขอให้สมาชิกใจเย็นนะครับต้นๆนี่ว่าจะจังหวะฝีมือ ความหลากหลายความรวดเร็วของอาวุธเนี่ยเป็นรองแน่นะครับต้นๆเนี่ยเป็นรองทางด้านโยกเพชร แต่ผมดูว่าปะทะกันไปมากยกแล้วนะครับทางด้าน วี ไอ พี เนี่ยน่าใช้เข่าวงในที่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเดินเปิดเกมเดินบทเดินเบียดเดินแทงขวางแทงขยันออกอาวุธไปเรื่อยครับไปปลายดูการยืนระยะมั่นคงกว่าจะเอาชนะโยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำราเป็นแบบ คู่ขี้สนุกตื่นเต้น คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านแสนเก่งหมอบอม แสนเก่งหมอบอมเถินลำปางต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์ทางด้านเสือบอลบูมเด็กเซียนต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางหรือทางด้านแสนเก่งเดชเพชรสีทองเป็นคู่แฝดกับทางด้านแสนไกลเดชเพชรสีทองอายุสิบเจ็ดปีเป็นมวยมาจากอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองทางด้านแสนเก่งเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาด อาวุธหลากหลายนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาหมัดศอกออกได้รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกและประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านน้องเล็กศิษย์เสี่ยโอ๊ตที่จังหวัดนครราชสีมาก็จะพบกับทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านเสือบอลบูมเด็กเซียนหรือชื่อเก่าคือหนุมานศิษย์เฉลิมชัย อายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนทางด้านเสือบอลเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเป็นมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนมาซอออกด้วยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีวงในเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีมีลูกยัดไส้แรงๆศอกและประชิดใช้ได้ดีเป็นมวยที่หัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านนีโน่พยัคฆ์อรุณที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบรุ่นพี่จังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมตัวดีเข้าออกรวดเร็วจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีหมัดศอกออกได้รุนแรงแต่ชกสิทธิ์ทรงตั้งรับถอยอยู่ข้างเชือก และสำคัญนะเป็นมวยปอดเล็กไปปลายนะมียุบปีย่นก็ทางด้านนักชกมุมแดงแสนเก่งหมอเบิมหมอบอมเถินลำปางถ้าสมาชิกชอบเพศบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในดีเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในเวทีดูดีฝ่าแน่การยืนรับไปปลายมั่นคงก็ชกทางด้านมุมน้ำเงินเสือบอลบูมเด็กเซียน ส่วนตัวชอบไปทางด้านนักชกรุ่นน้องบูสู้ดุดันอย่างทางด้านเสือบอลบูมเด็กเซียนดูว่าจังหวะฝีมือต้นๆเนี่ยเป็นรองนิดหน่อยแต่ถ้าปะทะกันไปมากยกแล้วดูว่าทางด้านเสือบอลน่าจะเป็นตัวเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเดินบทเดินเบียดปะทะกันไปแล้วน่าใช้เข่าวงในที่แข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าประกอบกับการยืนรับไปปลายที่มั่นคงฝ่าแล้วก็หน้าเสือตัวเงินที่ดูดีฝ่า จะเอาชนะแสนเก่งหมอบอมเถินลำปางเป็นแบบสนุกตื่นเต้น คู่ที่สามการสดเป็นรองคู่เอก เป็นการพบระหว่างทางด้านดาวจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านดาวจิตเมืองนนท์ หรือทางด้านดาวกอกรรมนาถเป็นคู่แฝดกับทางด้านเดือนจิตเมืองนนท์หรือทางด้านเดือนกอมกรรมนาถอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นมวยมาจากอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านดาวเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยเป็นมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธหลากหลายออกได้รวดเร็วนอกได้ในดีหมัดศอกออกได้รุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีศอกดักศอกสวนออกได้คม เหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทใช้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านสะตังทองชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สามทางด้านบินเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือชื่อเก่าคือเพชรมณีชอชานเดชอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดมหาสารคามสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันมหาสารคามทางด้านเพชรนิรันดร์เป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธหลากหลายเตะหนักต่อยแรงบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนหมัดศอกออกด้วยรุนแรงแข้งหน้าใช้ดี วงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเชนเพชรนาคาที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านออโต้เมืองผาภูมิที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต มวยคู่นี้นับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีหมัดศอกออกได้รุนแรงออกได้คมสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดูดีฝ่าแน่ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดก็ทางด้านฝ่ายแดงดาวจิตเมืองนนท์ ถ้าสมาชิกชอบประเภทรุ่นพี่กระดูกมวยการผ่านมวยชื่อเสียงดูดีฝ่า อาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงก็ทางด้านนักชกมุมน้ำเงินเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม ส่วนตัวเลือกชอบไปทางด้านมวยที่ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดอย่างทางด้านดาวจิตเมืองนนท์ดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีฝ่าเกมยังไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูว่าดูดีฝ่าน่าจะออกนำไปก่อน สมาชิกเข้าทางด้านดาวนะครับมีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบางทุนครับไปปลายดูว่าถ้าเกิดไม่ยุบไม่ย่นครับเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไม่ลงร่างประกอบกับหน้าเสือตัวเงินและบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในเวทีเนี่ยว่าดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนักชกรุ่นพี่เป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่ครับสดคู่ที่สี่ครับสดเป็นคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านศักดิ์ศรีหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงเป็นทางด้านศักดิ์ศรีหยกขาวแสนชัยยิมหรือทางด้านศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าทางด้านศักดิ์ศรีหนุ่มบางกะดีอายุยี่สิบสองปีเป็นมวยมาจากอำเภอเป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยหยกขาวแสนชัยยิมทางด้านศักดิ์ศรีเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องเชิงชกฉลาดอาวุธออกได้หลากหลายมีทั้งนอกมีทั้งใน วงนอกมีเตะขวาต่อยขวามาศอกออกได้รุนแรงศอกดักศอกส่วนใช้ให้ดีจังหวะดักเตะดักแทงทำให้ดีเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำให้ดีวงในเข่ามีลูกกดแขนมีไล่แขนมีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจมั่นคงมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านฤทธิเดชสอสมหมายที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านปะจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วที่เวทีมวยราช ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ก็จะพบกันทางด้านฝ่ายเงินฝ่ายเงินทางด้านโมฮอคเงาะบางกะปิหรือทางด้านโมฮอคเพชรสี่หมื่นหรือทางด้านโมฮอคทีเด็ดเก้าสิบเก้าอายุยี่สิบสองปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมทางด้านโมฮอคนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาแข้งหน้าซ้ายออกดีหมัดศอกออกดีรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงแต่ไม่ดีเหลี่ยมตัวดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกล็อกคอเด้งตีทำได้ดีจังหวะดันแทงขวางแทงทำให้ดีศอกและประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรเจียงยืนจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสองทางด้านเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินศึกวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี มวยคู่นี้ครับสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะหนักต่อยแรงมาศอกออกได้คมออกได้รุนแรง จังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีเข่าวงในแข็งแกร่งแข็งแรงมาตรฐานการชกเนี่ยดูดีฝ่าการยืนและไปปลายมั่นคงฝ่าก็ทางด้านนักชกมุมแดงศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยยิมถ้าสมาชิกชอบเพศรูปร่างช่วงชกสูงยาวจังหวะมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงแข้งหน้าใช้ดีวงในเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะล็อกคอเด้งตีทำให้ดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีก็นักชกทางด้านมุมน้ำเงินโมฮอคเงาะบางกะปิ ส่วนตัวนะผมเลือกชอบไปทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยมวยไทยยิมดูว่าจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของวุฒิเนี่ยต้นๆเนี่ยดูว่ารวดเร็วหลากหลายฝ่ามาสอกดูว่าออกได้รุนแรงออกได้คมฝ่าต้นๆเนี่ยเกมเนี่ยไม่ปะทะเล่นจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยดูว่าอาวุธออกได้รวดเร็วฝ่าน่าจะออกนำไปก่อนมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนดูว่าไปปลายเนี่ยสมาชิกพยายามสังเกตดูว่าถ้าไม่ยุบไม่ย่นเข้าวงในไล่แขนสู้ได้ขวางหน้าสู้ได้ไม่ลงล่างจะเอาชนะคะแนนทางด้านโบฮอกเงาะบางกะปิเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสี การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วนะผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมกับมวยเด็ดติดดาวนะครับสมาชิก คู่ที่หนึ่งการสดชอบไปทางด้านมวยที่บูบ้าดุดันอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงเปิดเกมตลอดห้ายกด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นจะชนะยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำรา คู่ที่สองการสดผมชอบไปทางด้าน มวยรุ่นน้องนะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์อย่างด้านเสือบอลบูมเด็กเซียนดูว่าการยืนแล้วไปปลายมั่นคงฝ่า เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงเข่าในดูว่าไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะเอาชนะแสนเก่งบอกหมอบอมเถินลำปาง คู่ที่สามการสดรองคู่เอกผมชอบไปทางด้านดาวจิตเมืองนนท์ดูว่าจังหวะมือความหลากหลายความรวดเร็ววุฒดูดีฝ่าหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามเป็นแบบสนุก ชอบทางด้านดาวจิตเมืองนนท์เป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่งคู่ที่สี่การสด ชอบไปทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยมวยไทยยิมดูว่าอาวุธหลากหลายออกได้รวดเร็วฝ่าเตะหนักต่อยแรงเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง จะเอาชนะโมฮอกเงาะบางกะปิเป็นแบบสนุกคู่ขี้สูสีชอบทางด้านศักดิ์ศรียกขาวแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่สองการวิเคราะห์วิจารณ์จบลงนะสมาชิกอยู่ตัวดีอย่าลืมแต่งตัวบังทุน อย่าโลภอย่ามาระพมคลิปต่อไปขอบคุณครับ